โอ้ เฮา พี่น้องเฮา
เฮาโอพี่น้องเฮาโอ
โอมพุทโธ นะโมเป็นเจ้า
โอมพุทโธ นะโมเป็นเจ้า
ลานสีวาวเมืองเก่าโบรา
หลานสิเว้าเมืองเก่าโบรา
ณ ตามตำนานคือบ้านสิงทา
ณ ตามตำนานคือบ้านสิงห์ทา
เพิ่นว่าว่าเป็นทินดินดี
เพิ่นเว้าว่าเป็นถิ่นดินดี
แม่น้ำซี มีป่าหลายโลน
แม่น้ำซีมีป่าหลายหล่น
จุดเริ่มต้นสร้างบ้านแป้งเมือง
จุดเริ่มต้นสร้างบ้านแป้งเมือง
จนหุ่งเฮืองเป็นเมืองขึ้นใหญ่
จนหุ่งเฮืองเป็นเมืองขึ้นใหญ่
จนว่าได้ซื้อยศสุนทร
จนว่าได้ชื่อยศสุนทร
ป่าชากรแต่กกแต่ข้าว
ประชากรแต่ก กแต่เขา
สืบหากเงาจากเสื้อสายลาว
หากเงาจากเสื้อสายลา
ตั้งแต่เข้าหลบภัยหนีหอน
ตั้งแต่ข้าวลบไพ่หนีหอน
หา กันตอนพี่น้องเอาอา
พากันตอนพี่น้องเอาอา
ตามกันมาตั้งเป็นเมืองบ้าน
ตามกันมาตั้งเป็นเมืองบา
ฝากตำนานแต่พอสำน
น ฝากตำนานแต่พ่อซ้ำนี้
ี ออกจากนี้มามวนน้ำกัน
ออกจากนี้มามวนน้ำกั
มี
น
เงินพันกับพากันมามวล
มีเงินพันกับพากันมามวน
ขอเชิญชวนอุ้มลูกจูงหลาน
ข อเชิญชวนอุ้มลูกจูงหลา
มา
น
ชมงานบุญบั้งไฟใหญ
มา
่
ชมงานบุญบั้งไฟใหญ่
โอ้ เฮาพี่น้องเฮา
โอ้เฮาโอพี่น้องเฮาโอ
สาวคนโกเมืองยโสธ
สาวคนโกมเมืองยาโสธ
ร ตาอ่อนซ้อนท่านชัดชพล
ร ตาอ่อนซ้อนท่านชัดชาพล
ผู้เริ่มต้นคิดแต่งขบวน
ผู้เริ่มต้นคิดแต่งขบวน
ขอเชิญชวนขาวแดงทุกท่าน
ขอเชิญชวนขาวแดงทุกท่าน
ออกจากบ้านมาแห่นำกั
ออกจากบ้านมาแห่นำกัน
น งานสำคัญขาวแดงบ่ขาด
งานสำคัญขาวแดงบ่ขาด
งานซอยศาสตร์งานประจำป
งานซีอยศาสตร์งานประจำปี
ประเพณีของดีเมืองยศ
ประเพณีของดีเมืองยศ
ถึงกำหนดขอฝนขอฟ้า
ถึ งกำหนดขอฝนขอฟ้า
บ้านผู้ขาเอิ้นบุญบั้งไฟ
บ้านผู้ขาเอิ้นบุญบั้งไฟ
โอ้เฮา เฮาโอ้เฮา
โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
คนยโสพากันพร้อมนา
ค นยโสพากันพร้อมหน้า
เบิดเดือนหาละขอฟ้าขอฝ
เบิดเดือนหาละขอฟ้
น
ขอฝ
ผู
น้
นำคนพญาคันคา
ผู้นำคนพญาคันคา
คนลำบากขาดให้ไทยนา
คนลำบากขาดให้ไทยนา
จึงได้พาทำศึกครั้งใหญ่
จึงได้พาทำศึกข้างใหญ่
ตอนบ้าภัยต่อสู้กับแทน
ตอนเบาภัยต่อสู้กับแท
บนเมืองแมนสวรรค์สันฟ้า
น บนเมืองแมนสวรรค์สันฟ้า
สู้จนว่าแทนเพิ่นย่อมถอย
สู้จนว่าแทนเพิ่นยอมถอย
แถมยังคอยปล่อยฝนตกตอง
แถมยังคอยปล่อยฝนตกต่อ
เสียงฟ้าห้องละแทนทรงสัญญา
เสียงฟ้าห้องละแทนทรงสัญญา
เทลงมาฝนเท่งลงมา
เท ลงมาละฝนเทงลงมา
เทลงมาให้หน้าตู้ห้อง
เท ลงมาให้หน้าตูหง
โตตรงลงละฝนเท่งลงมา
โตตรงลงละฝนเทงลงมา
โอ้เฮาพี่น้องเฮา
ค่ะขบวนที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะก็เป็นขบวนของศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดยโสธรนะคะร่วมกับโรงเรียนยโสธรพิทยาคมค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับขบวน นะครับ ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดยโสธรโดยโรงเรียนยโสธรพิทยาคมครับ
ค่ะโดยการนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านดรชัชพลรวมธรรม รองผู้อำนวยการสถานศึกษานายสัญญาสะสงครามนางรองรัตน์แก้วบุภา นางนิพาพรกัลปดีนางพิไลวรรณสร้อยสิงห์ นะคะรองผู้อำนวยการทั้งสี่ท่านและก็คณะคุณครูจากโรงเรียนยโสธรพิทยาคมค่ะ Now you can see Yasothon Cultural Center Procession and Yasothon Pithayakom School. The director of school is Doctor Chachapon Ruam Tham, Vice Director Mister Sanya Sasongkram, Mister Rong Rat Kya Bupha, Miss Nipaporn Kalapadi, Miss Pilapan Soi Singh. Thank you for the beautiful dancing show today.
ครับ เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบครับ พิธีกรก็กินเป็นอยู่นะครับเครื่องดื่มเนี่ยเอามาข้างบนด้วย แจกพิธีกรด้วย
ค่ะก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะคะคณะผู้เข้าร่วมขบวนนะคะเราอยู่ในมาตรการของการป้องกันโคโรนาไวรัสนะคะจะสังเกตว่าทุกๆปีเราจัดประเพณีบุญบั้งไฟไม่ได้สวมแมสนะคะแต่ปีนี้นะคะเป็นปีแรกหลังจากการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสนะคะเราจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟมีการสวมใส่แมสเว้นระยะห่างนะคะอยู่ในมาตรการการป้องกันโควิดนะคะ
และนอกจากขบวนนี้แล้วยังมีน้องๆจากโครงการ To be Number One
Welcome to be number one members to join us today.
อันนี้จะเป็นคนอารามของคุณครู อันนี้คือบุคลากรทางด้านการศึกษาทั้งหมดเลยนะครับเป็น
ค่ะ
คณาจารย์คุณครูในสังกัดโรงเรียนยโสธรพิทยาคมครับ
ค่ะซึ่งไม่ได้มีการประกวดนะคะแต่ว่าร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดยโสธรนะคะ
อ่า
ซึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คณะขบวนศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดยโสธรและโรงเรียนยโสธรพิทยาคม นะคะที่ได้ให้เกียรติเข้าร่วมขบวนเพื่อสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟในปีนี้ค่ะ
น่าจะเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด น่าจะอยู่กับพี่จอม
ค่ะขบวนที่กำลังเคลื่อนผ่านกองบริการนะคะตอนนี้ก็คือขบวนของศูนย์วัฒนธรรมร่วมกับโรงเรียนยโสธรพิทยาคมค่ะ
สวยงามมาก
ขบวนรถบุพชาตินะคะสวยงามมากนะคะ ต่อด้วยรถแห่กลองยาวนะคะ ในปีนี้นะคะเป็นปีที่เป็นปีแรกนะคะในการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ หลังจากที่มีการแพร่ระบาดโคโรนาไวรัสนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ